ชื่อประชาพม่าฮะชื <tr> ่อโดยชื่อนี่นี่นชื่อเลาใะชื่อเลานี่ชื่อจีชื่อจีเยจีโอประชามาดิใช่ด้ตัวจอจอสถจอจีจีจิจิจิจจอจอสีไม่โทร สบายดีพีนพ่น้องเบิร์บุสุวนพี่น้องเนาะมอนิเบ่าลีก็มาทีบ้านแห่งหนึ่งพี่น้องเนาะมาหาอันชาวขามิ้นว่าาได้นะ,าาะมา่าพม่าเลยขมิามา้นพม่าพี่นอนะ้องเนาะก็สีมาสัมภาษณ์เรื่องเล่าเป็นยังไงจึงพบงเจออันผัวคนเล่าได้พี่น้องเนะาะไปพี่น้องไปครับไปส้มน้ำกันเด้อพี่น้องปะน้วถามคนอ่ะอนะมาหอดมาถึงเลยดอพี่น้องเนาะมาหอดจอดถึง สวัสดีเด้ยเด้อสวัสดีเ้ยมีชื่อเสียงเรียงนามว่าจะไหนน้อไหนเนี่ยลืมลหรอกระถามอีกหมดอะไรออกมาโดนถามเพิ่มเติมเนาะชื้อชื่ออย่างไรนี่ชื่อพระชาพม่าฮะชื่อโดยชื่อนี้นี่โดนชื่อเล่าไม่เห่อชื่อเล่าหนีิชื่อจีชื่อจีเอ้ยจีชาลางโตยักษระชาพม่าดิใช่เในตัวจอชอ เสลาจีจ e, ีจิจีจิจิจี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 สลาจีไม่โทรเนาะใช่โจจานโจจันเฉลี่ยใช่เนาะให้ที่ให้เฮียบอตถามเรื่องเล่าก่อนเพื่อนที่ได้พบกันกับปัวอยู่อยู่ลาวแมนอยู่ไทยขออนุญาตถามเพิ่มเติมเลยไอ้เรื่องไอ้เรื่องเล่าวันเป็นจังไหนมาได้ไหมนอกจากได้ปัวลาวเนาะเค้พอทำปัวอยู่กรุงเทพอือเหตุงานบ่เลย ออโซเฟนอยู่เัีงเทพเป็นงานเนี้ยเลยแต่เนี้ยขายมะม่ายคนฮะขายผลไม้ขายผลไม้ขายมากไหมว่าภาษาลาวเนาะขายผลไม้ไ่เพื่อเพื่อเจ้ากันยังกันขายมะม่ายคือกันบ่บ่เพื่อขายกับข้าวอยู่ใกล้ๆกันเนี่จักปี่เธอเจ้าตอนนะพอกับพ่อฮะแม่ สองปีสามปีมานาอายุอายุอายุเอออายุฮะสี่สิบปลาีตอนตอนแรกๆตอนที่เจ้าไปพบกับผัวตอนพบพักกันนะนตอนล้มกันว่าชันไปตอนให้เจ้าล้มกันแรกๆนะเจ้าเจ้านะพบพ่อกันไหมเจ้าจักรปีนึงประมาณเนี่ยอายุแบบครบเถ่ายครบกันมาแล้วอะไอย่างเงี้ยเจาไประมาณนั้นเจ้าปีแล้วเจ้าันคบกับผัวเจ้ามาอยู่ลำกันชัดเนาะเลย มาอยู่ที่ฮะท่างอยู่พื่นพ่อมั้นะประมาณสิบปลายปีโอ้เจนี่จะสิบปลายนี่ลูกชองกูมากุงเทพแต่หึงแล้วนั่มาแต่ผู้สาวผู้กะบทัดลวงกันแต่ผู้สช่ากับกะมาเช่าปีเช่ปลายปีแล้ยทั้งญาติผู้ใหญ่ทั้งญาติผู้ใหญ่ของเอื้อยเพิ่นก็ยินดีเห็นดีเห็นงามบ่มาเอาผัวเราเนาะเราก็คือจ้าอยู่มาอยู่ที่ สมมุตยังติดต่อกับทางเงินอยากไน้องน้อง่นบอบอพ่อแม่ก็ตายไปแล้วโอ้โหหมดเรื่นึงเหลือแต่เอ้ยน้องเอ้ยก็ตายแล้วนะเหลือแต่อ้ายก็นอนใายแล้วก็ะค่อยสามคนแต่ยังได้ติดต่อกับเพื่อนอยู่บอกูมือนี่ก็ติดต่อกัน้อนเช้าอยู่กรุงเทพพูอดุกรุงเทพโอ้โหนี่ั้งติดต่อกันเนาะลูกพี่เช้าคณะเพิ่งติดต่อมาหาเลเด้ เราพร้อมมาซ้ำข่าวคนเด้อโอ้โเห็นใครเหรอติดต่อมาหาแล้งคุณพันเห็นที่เพื่อนกันติดต่อมาหาโดยยังดีนะยังมีทีมงานยูทูบเบอร์เขาแบบมาถ่ายอะไร้คนบกหุ่นจักที่น้องที่ไหนกันไล่หุ่นจักกันนอกมาเจอหาร์ดแลช้าได้แล้วตอนนี้ค่ะเจอก็ค่อยติดมาหาเลยแล้วเจ้าคึ้นจะกลับบ้านกับเมืองอยู่ปะนี่อ๋อมากเลยมัยามเลยมันยังงั้นอ่ะ โอ้ไม่อยากเมื่อเล้วตัวนี้อะเลยว่าติดเนอะเร่ยว่าอยู่เล่ากับสบายใจดีเนาะแนี่ได้นหมอยู่เล่ากันเลยแต่อย่างล่มแบบว่าเข้าใจภาษากันนะจะแรกนะเนาะ ว่าตะกี้กแรเวยก็ยูน้ำก้นกบคนลาวนีและก็ว่าแล้วก็ฮะก็จอนกอว่าตอนตอนจะกจีบกันหรือหม่จะชืว่าไทยวาประชาไทยอ่าคุอย่างประชานจัสีาแรกค่าชินชอดครงคารองได้ว่ากันยังไงเนาะโอ้แบบว่า หักกันด้วยใจแต่แซมมาอยู่กับแค่เราบ่มีค่ชิเชอรแอุดรเลยอาอยู่านลาดๆลาดอย่ายวว่าอุดรุนยอดเลยเนาะโอ้พีนแตงหัวอย้่นหน่อ้หอดเนาะครก็คนลาวกับคนลาอองเกินกับมันก็คาซิมซูคาซิชมตก็มีอะไรเนาะอ๋อนี้ยเนเะยัง่จากซั์กันแหลเนาะ แต่บอกว่าผมคนลราคนเราต่อคนเราเอากันนะเป็นบางคู่เลยบางคู่กะเปม่ด้มีน่นี้ตอนี้เนาะเัางเลยเรามาอยู่บ้านนี่แบบฮิตคองมาพี่นี่คือผู้ใหญ่ชือว่าไอเจ้าหน้าที่คนกับประเด็ทักทายถามอย่างบ่าคนกับปรด้ว่าผัมงนเมองก็ก็เู้ใจอยู่พอบ้านพอบมกอบ้านแล้วเู้ใจเบิแต่คนกับประเด็นว่าแต่บ้านนี้ถ้าใคอยู่ที่แล้วก็คือเป็นคนควรเป็น ชาชาลาวเลยค่ะมันก็เะเฮดไปนะคะแต่ยังไม่ทชาดิเฮดเพราะว่าเขาจะเฮดมานะโดยง่ายว่าเป็นครอบครัวของผัวเจ้าเลยไดยง่ายเลยนะชาติลาวเลยก็โดยอันนั้นแหละเคยว่าพ่อบ้านนะเพื่อามนี่นะคะเพื่อมาเพื่อเห็นคิดเพ่อนนะเพื่อถามมาเขามาสัมภาษณ์นะเขามาสัมภาษณ์เจ้าน่ะไม่ได้แจ้งพ่อบ้านบอว่า บอแล้วว่ะเขามาสัมภาษณ์มาได้ใครติดต่อมาให้ใครกับผู้พ่อาวณาชีแหละสัมภาษณ์กับสัมภาษณ์เรื่องเราอันนั้นชื่อเนาะเออว่าเพื่อคือชุดเจ้านี่เนาะมาสัมภาษณ์ค่อยชี้หันนะแล้วก็ต้อไปแจ้งผู้ก่อเหตุเพื่อผู้จั้นนั้นชี้หันนะถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วไงวะถูกต้องแล้วเราต้องมาเป็นขุมสี่จุดห้ามันกับพิษเพื่อนได้เลยเนี่ยแล้วบ้านนี้ตำรวจหาอยู่ผู้อยู่ในเมืองฮะแล้วก็มาพอลงมาเนาะลงมาหาแล้ว อันนี้ค่ะช่างกล่าวว่าเพอฮันบร่ได้รับที่ชอบนะอันนั้นแหละ่อยกันเลยจะบอกช่วเจ้าว่าถ้า่เชื่อใจยังไม่สัพนพอใครนำมาได้แต่ว่าต้องแงเแ<ต>แล้าก,เาก่อนแก่เล้าก่อนให้เราอุจจาหนาสีแหละแม่แล้วสูกต้องออแล้ว่าแม่แต่ก่อนพูดมา ว่าเรื่องราวมันอนั้นแล้ว่านก็เเดินรื่องยบแล้นได้มาไั่ได้เราทานโดยสี่คนนะค่อยก็โดยจคือการใครพามาค่อยกับประจักษ์้ทางค่อยขนาะคือแหล่คือตอนนี้นะกำลังดินเรื่องเฮ็ดสมมครัวเป็นาตอยู่ที่แล้วเนาะออวยมัอตุ้มคอต่อแขนแต่งงานกันมาท่านจ๋ทั้งพี่ทําหูทั้งพุ่นกับหหู เป็นบ้นน้ำตาลบ้านเฮาเนาะวันเด็กเมื่อนาราวฮานมันจึมันจิงง่ายเราอยู่ฝั่งไทยฝั่งไทยเขาต้องมีบัตรประชาชนทุกคนเนาะบ้านเฮานะครับนี่สำหรับครอบครัวแต่ยอดซื้อเข้าเลยเพมีเงินครอบครัวจะคนนิดนึงเน้นเน้นมันจึง่ายอย่างหนฮะก็เป็นพม่าแล้วก็ไปซัมผ้าเหล่าเขาก็ทามขอนซัมผ้าเขาก็ว่าความเต็มความจริงขอนาัตรงสนามตัวนาง ก็หาได้เนะเขามาจนความดีมันเปลี่ย่เราเนาะดวแต่บ้าหละแต่ใ้ืไปบอนี่เอมาแล้วอยู่บ้านเมืองกับพี่บ้านเมืองเหมือนกนนะดีแล้วเนาะทั้งความผูช่ของเพืนีบจขึ้นเมื่อเยี่ยมยามพ่อแม่อยู่บ้านเนาะพ่อแม่พอแม่ตายไปแล้วแ่นอยู่คนาบพ่อแม่กเนาะ อยู่พูดกันเลือดได้ให้กันเอาใช้กขาก็อยู่กับครอบครัวกันครอบครัวไปครอบครัวเนี่ยอยู่เนาะการติดต่อทางอ่าลองสาวบ่าล้านสาวล้านสาวอยู่ในกรุงเพคเพื่านรู้ว่าได้ยักความมาหลินนั่บ่เพื่อกับทุ่มมน้าว่าเล่นอยู่ อติดต่อมาหาอยู่แล้วเลยมาพี่ในมันยากเนาะบุกเฮยมาดูกล้องบุกเฮยมาดิละอะไรบุมาโทรเล่นเนาะเห็นไหนจากับวิดีโอพอคล็อกชั้นชั้นยกเนาะแม่จึงนี่เลยนะสมัยชันยกทั้นสมัยเกิดอยู่แต่เขาอยู่กุนแท้ก็คือว่าติดต่อหาได้อยู่แต่ถ้าอยู่กันแท้พอมากก็คือจะยนญาติอันนี้เพิ่มญานิพอดีบ่เป็นพ่อแม่ เดืเตอตัวห้น่าเะเขาไม่ได้เล่นโทรศัพท์โอ้จะพูดอ,อะไรเนอะต่อไปพี่พี่ต่อกันง่ายอยู่บ้านเพราะว่าทางน้องด่านสาวอยู่ท้ายนี่เพิ่นก็มีเฟซทางบ้านเนาะแต่แ่าแข่งงาณทางพมา่านี่อ่อนกว่าทางลาวอีกอีเทอร์เน็ตกลับ่ค่อยถึงทําเนาะเพราะแค่เดี๋ยวมันกิดจะเลินพี่กันแม่นแค่เดียวมันจะเนอะบ่ได้มันคนละนั้นเลยคนทางพม่านี่ก็เข้าทํางานไทยหลายเนาะ ใช่อ๋เอเฮ็ดบัตรชะปร์ตมาคือกันมองมาไาามมทยเหตุคือกันนั่นแหละบางคนเกิดราบน้ำบางคนบัตรหลักกิดาบน้มาเฮ็ดบัตรอยู่ที่อยู่กรุงเทพฯโอเาคเห้ยอ๋อแต่ว่าบ่มีงบบ่มีทุนแบบที่ว่าเฮ็ดบัตรอยู่บ้านเนาะดูตักลี่มาก่อนดูดีอุลิประเทศไทยนะครับได้ทุกประเทศเข้าประเทศขเขาเน้อนี่ยอดอีกเท่าน,นั้นเอตบ่าววัดด้วยก็ปเป็นมานะ่ะ พ่อกับลูกกับเมียอยู่ไทยวะแม่นี่นั่นี่แม่นี่อย่นอกเรื่องนะ่ออ้อยบ้ามเรื่องของผมวันมันบันเกิเคยได้เล่าน้ำเย็นชี้ไปเลยนี่ว่าไปพ่อเมียอยู่ไทยโอ้พ่อ้ยเคยบังอยู่นะเนาะเออตัวดีอ๋อมาพี่นี่ทำธุรกิจอย่างนั้นเลยมาอยู่ในตัวเคยเห็นนะกินข้าว เห็นหน้าข okay? ึ้นเข้าเห็นหน้าชอนเทือกว่าไงเอ่ยหน้าแซงเห็นบ่ะโดยก็ปีบ่นี่ก็ปีกแซงเทือแต่บ่ให้อนเทือกกับโบกุ้งกินคนหลายบ่คนหลายบ่างเกืบ่ได้หลายดอกห้าหางเงินโบได้เด้ตลาดโบได้แล้วกอะห้าเห็นหน้าแล้วก็ซื้อปุ้ยแล้วก็เ้าก็ไปดาวเ้าบโบมีเงินซื้อเดชไปดาวแล้วก็ข้าวขึ้นเหล้าแล้วก็ขายข้าวแล้วก็ไปใช้หนี้เสียนะห้าหากินอย่างที่แหละ อี่ที่หาังบนได้ไ่จักงท่หาเนาะไม่จ้า่อหาางนบ่มีลงจากโรงงานเนี่ยมันยูไกลพ่ลูกโรงงานก็ปวไปกนลูกไปเล่นผัวออนะลูกญ่เป็นเบาล้วบใหญ่เป็นเบาป่วแล้วผู้ใหญ่หาสิบปลายปีผู้น้อยหกเจ็ดปีน่สิบน้อยอะไรเนาะ่ิูมันนี่บ่เลย ปลูกก็ปลูกคนไร้เราปลูกพอได้ได้ใช้เงินกับมูหนันหนาจะนอนส่วนเก่าปีกายนี่บ่โดยพอมันเป็นค้าเน,ะนาะคือมึงเนาะปูกาแล้บ่ปลูกเร่มีเงินไมมีคำเรแจ้งทางหาเราจะปลูกกับมูอะไรแสดงว่าอยู่แบบคนเล่าเขาเองเนาะเอาะ อย okay, like e ู่เลยเนาะเนาะความหักความมักกันในตั้งมันบุกเกี่ยวก็ทำชาติใจเนื้อได้เนาะได้ว่าเกี่ยวกับผมแน่นเลยดูแใดกันมักหักกันได้เลยที่ตัวของช่วนบุคคลเนาะแต่ละคนพอเพียงแต่จิตใจของก้ามสอง่ายเนาะอยู่ใส่ก็ได้ก็ทำเป็นสิ่งที่ดีงามคือต้องการแหละมีความสุขอยู่ได้ไหม พอแห่ไหนยังให้กันคุ้มย่อๆขนาดลาวกับลาวนี่เนาะอันนี้ก็ย่อด้พอแห่เลยอยังให้กอใได้บ่นะแดีว่ามันจะมีบ้างแหละเนาะเป็นไม่น้อยเรากำหนดใจกันดียามาวัดเที่ยวไปมาคิดใช่เราะวัดเองนะนะวัดเคยมีให้กันตลอดนะแปลว่าเรเข้าใจกันแบบนี้นะเอ้าคผมเลยเขาจะคอยว่ากันเนาะกันมาเปรียบเทียบใช้ลาวแห่งคนละประเทศเนาะ โอ้เป็นเห็นหมักแทงกันดีแล้วเนาะแบบอันเป็นอยู่ไกมาชือนี่นี่กินข้าวกินน้าบ้างยังจูมือโอ้แกน้ำมูกแกน้ำไม้โอ้น้าไม่ถุงบอแสดงว่าน้ำไม่ถุงไว้หลายได้หนิโมได้หลายสุดยอดพี่แล้วอยู่พุ่นก็เคยเห็นบ่เห็นไว้แบบนี้ก็ได้อยู่บ้านบ่มีอยู่คนแล้วมาเฮียนเห็นจูเลาวนี่บ่อแล้วอยู่พุ่นนี่อาหารประจำเมื่อนี่ ต้องใช่อย่างป็นอาหารอยู่ประเทศธรรมะกินเครื่องอยู่เราระกินกินกินข้าวเจ้าก็กินปูกินปลากินไก่กินมุ้งเว้ไปซะแล้วกินแบบคล้ายคล้กันเนาะคือกันนั่นแหละหข้าวกินกินข้าวเจ้าบ่ได้กินข้าวเหนียว้าวไเนี่ยอยู่เมืองลราเรากินข้าวเหนียวด้วยคุยลาบมั่วเนาะแม่นคุยลาบมั่วกินข้าวเหนียวฮักแป้งกันที่ข้าวเหนียวอะข้าม่เลยคับที่ขาวก็ข้าวเหนียวเนาะนั่นเนาะ ขม่ากับขมิ้นเมนบ่คือกัรน่แ่ขมิ้นคก็เหมนแบบคนณิดังขมินก็ว่าคือขมิ้นขม่ากับขม่าคุณรือตรงไหนคุณเอก่ว่าบ่คือการขมกับพม่าอะคุณรือตรงไหนบมาแล้วหุ่ยักครับเนาะเราจะว่าบ่คือกันไเป็ดเจ้าบ่ะ่ะบ่ เหน่อยเลยก็คือมาอยู่พี่มีลูกมีเต้าแล้วลูกเต้าก็เข่งียนอยู่พี่เนาะมันก็เป็นแบบว่าเขามาอยู่ตั้งรักปักฐานแล้วกับมีพี่น้องอยู่พี่แล้วกับอย่างเมื่อบ่านี้นี่ละพี่น้องเนาะความหักความมักห้ามห้ามกันเฮาเอาครอบครัวอยู่ใจมันมันอยู่หันอยู่ได้บอกว่าไผ่เนาะมาว่าชันชาิใดในโลกว่าชันไปเนาะความหักหักแท่งกันแล้วอยู่ใจกับพากันไปอยู่ถึงที่ ทุกขีญเนี่ยหรือว่าบไมีกินพีกินเกลือกกินน้ำกันนั่นแหละมาแข่งกับพอเพียงแต่สองทนข้าใจกันเนาะเด็งมองหน้าไหนกันยาเนาะโอ้สุดยอดอีโอนี่เนาะเงินชาเนี่เป็นพากันสร้างกันหากันเห็ดเป็นอย่านั้นเนาะอยู่ไทยบ่เงินทำเห็ดเงินชาเลยหายหยุดไทยคนละใช่ได้เพื่อนโอ้โหทำงานหยุดไทยสักสี่เนาะ โอ้ยป oh, ระมาณสี่ปลายปีค่อย,ยหากันมาอยู่พี่หาก,กันได้สามปีสี่ปีนี่แหละโอ้ยมันก็มาอยู่บก็คืคอสนนี่คนนานี่อยู่ไทยมั้เนาะมันก็มาอยู่แล้วก็มาอยู่กับลูกหล้วก็พ่อแม่เพิ่มกับวอยู่บ่มีแลักกับน้าเอ้ขายมันไม่อยู่เปลี่ยนได้เนะาะบองกกัเกะปิ มาเราปีเดมอแล้วเท่าไหนะโดยโดยสุดยอดเจวัดไปไปะเคยอยู่เคไปชื่อผลไม่น้่อยู่ไปดักยือโม่แน่นังเพราะเมียเมียแบบวัดนี่ยายเชื่อผ่าอยู่เด็กมอได้เจ้ากบชื่อแล้วเนาะคงบกจักกันบไปเห็จะเถื่อนมื่อนยต้องสภาพกันบบวแล้วเจอเมียอยู่ไทยนี่แม่อ ได้ได้ได้เดี๋ยวเบาลีเจ enfin ็บหัวเลยฟังสองคนนี่คุยกันไป่ไดไหมอันนี้ก็ยออกันไปเนาะเนอกเรื่องไหนน้อยยังเบียดเนาะถือว่าชุดยอดอะเนาะมีชุดยอดได้ฟังเรื่องรล่าของทางดันกวจเจิ่นกันเนาะแต่ละอี้ยออจะออกบ้าแต่ฟังเรื่องเล่าก็ถือว่าเป็นตายินดี ยินดีแล้วก็เป็นใจแบบว่าเอาเป็นแบบย่างนะคว่ำหักเนาะวันที่อยู่สายไกยาพี่น้องเลยว่าถ่ายท่านไปคู่คู่ประซักระอย่างแต่ใจเนาะจิตใจเข้าใจกันนะพี่น้องอยู่เนาะมาอยู่ที่กันจนไปอยากลับบ้านแลเราอะคว่ำหักแข่งกันกันเนาะมาอยู่ที่กันแมนอยู่ที่กันมีความสุขดีอ้าวว่าได้ไดบัตรในทีมงานได้เฮาเนาะถือว่า พอจมคว้านอะไรนี่วันเนาะตั้งเดมาเล่าเรื่องราวสู้กันพังกันเนาะหรือว่าคู่นี้กับเป็นอีกคู่นึ่งติดต่างักรชาติเนาะต่ากันแบบทางทวีปพ่อกันอยู่ไทยเดี๋ยววีบเดียวกันแล้วฮะทวีปเดียวกันต่าพรมแดนเนาะแม่พร้อมหักไล่พรมแดนเอาโอเควันนี้เนาะจังไดกับครอบใจก็หลายหลายทีอันนั้นเนาะที่มาให้สัมภาษณ์ในมาเนี้แม่นสัมภาษณ์กันเพราะฉะนั้นะ เดี๋ยวมอนี <No 1> 1> uhm> ่ทางทีมงานที <t os> <t os> <t os totally ่ได้ขอตัวอไดเลยเนาะปอบใจลายๆมันี้เนาะสบายดีเลยสบายดีเลยทีโตมีแตมาขอเบอรดิอ๋อให้เอ้ไว้ชื่อันขนมเยียวนี้มามามาเอาหมนีใบ่ิบนี่จะใหม่ใส่ อ๋อมามาได้เพิ ання, ่มบรรทัดอ๋สีน้องเองเนาะใหญ่ๆใหญ่ๆเป็นชื่อปะตุ่เงินเนาะชื่อปาตุ่เงินเด้อเลยอะชื่อปาตุ่เงินเด้อโดยโดยที่เลยโอเคพี่น้องเหรอเนาะโอเคเด้อทางบุษมิตงรายการคลิปนี้ทางเบ่าลีสิได้ขอตัวลาไปเลยพี่น้องเนาะลาไปก่อนลาไนไก่บ่ไก่เด้อรายก็รดูดีไม่แห้งพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้อง